สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นโดรนราคาถูกนะครับที่ซื้อมาในเว็บ Lazada นะครับอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็ ใน กระเป๋ามันเป็นรุ่น แซด แอล แอล นะครับแต่ ผมสั่งซื้อเป็นรุ่น SG เก้าศูนย์เจ็ด Pro นะครับผม อ่าเรามาดูคู่มือนะครับ จริงๆจะเป็นรุ่นนี้นะที่ผมสั่งมาจะเป็น SG เก้าศูนย์หก Pro นะครับแต่ในในคู่มือผมว่าเป็น Pro สองผมว่าน่าจะเป็นของก๊อปนะก๊อปจากจีนนะครับผม แต่ตัว เครื่องของโดรนนะครับก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับ แซด จี เก้าศูนย์หก นะครับผม แต่แอปที่ใช้ในการเชื่อมต่อก็แปลกๆนะครับก็เป็น L เป็น เอ็กซ์ ไอ แอล นะครับผม Pro นะครับแต่ถ้าเป็นของ SG เก้าศูนย์หก Pro จริงๆเขาจะใช้เป็น H ฟัน นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นของก๊อปแหละ แต่ก็ ลองทดสอบบินดูแล้วนะครับก็พอพอบินได้นะครับอ่าเรามาดูนะครับคุณสมบัติของเขานะครับ SG เก้าศูนย์หก Pro นะครับ ก็เป็นโดรนนะครับที่ พับได้นะครับผม แต่ตัวนี้ก็ยังก็ยังมีโลโก้เป็น SG เก้าศูนย์หก Pro นะครับ ก็เหมือนของแท้นะผมว่านะ <laughs> ถ้าก๊อปแล้วมันใช้ดีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะราคาถูกนะครับผม สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ พอกางปีกออกมาก็ตัวใหญ่นะครับ ก็จะมี กล้องนะครับกล้องก็เป็นกิมบอล สองแกนนะครับผมกล้องกิมบอลสองแกนนะครับ มีกล้องตรงท้องด้วยหนึ่งตัว แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ก็ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ฟังก์ชันนะครับ ตามคู่มือก็บอกว่ามี GPS นะครับผม เดี๋ยวเราจะทดลองบินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกล้องนะครับเพราะว่าคิดว่าของก๊อปแน่นอนแหละแต่ เราจะมาทดสอบคุณภาพกล้องนะครับว่า จะสวยไหมนะครับแล้วก็สามารถบินได้ไกลแค่ไหนระยะการบินคู่มือจะบอกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมแต่ผมก็ไม่เชื่อหรอก <laughs> ให้ผมจะทดสอบอยู่ที่ระยะหกร้อยเมตรนะครับผมยังไงครับเป็นแอปนะครับแอปผมว่าแอป เอ็กซ์ แอล Pro นะครับผม ลองสแกนจะได้เป็นไม่ใช่ H ฟัน นะน่าจะเป็นของก๊อปแหละผมว่านะครับผม แต่ราคานี้ถ้าบินดีก็ไม่เสียดายนะครับไม่เสียดายที่จะเป็นก๊อปแต่ถ้าเป็นก๊อปเกรด A บินได้ดีก็โอเคนะครับแต่เราจะไปทดสอบกันเลยนะครับผมว่ากล้องสวยไหมนะครับไปชมกัน ครับผมเราจะมาเชื่อมต่อโดรนกับ มือถือกล้องนะครับแล้วก็รีโมทนะครับผมอันดับแรกก็ให้ทำการเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องของโดรนก่อนนะครับ กดปุ่มเปิดค้างไว้นะครับ สัญญาณไฟก็จะกระพริบขึ้นมานะครับไฟด้านหลังจะมีสีแดงนะครับไฟด้านหน้าจะมีสีเขียวนะครับ แล้วก็เปิดรีโมทนะครับผม รีโมทแล้วก็ให้เรา เข้าที่โทรศัพท์มือถือนะครับผมเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ สำหรับ Wi-Fi ของ โดรนเรานะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล Pro ห้า จี นะครับผมต้องเป็นโทรศัพท์ที่รองรับ ห้า จี เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเชื่อมต่อได้นะครับผม แล้วก็เข้าที่แอปนะครับ แอปจะเป็น เอ็กซ์ ไอ แอล นะครับผม Pro นะครับผมแต่บางส่วนมากจะเป็น SG จะเป็น H-Fun นะครับแต่ผมลองโหลด H-Fun แล้วใช้ไม่ได้นะครับผมต้องเป็น เอ็กซ์ ไอ แอล นะครับ แล้วก็กดที่ Start ตอนนี้ กล้องก็ได้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราสามารถ หมุนกล้องขึ้นได้นะครับนะครับ กล้องเนี่ยหมุนขึ้นได้ แล้วก็ในรีโมทนะครับก็จะมีปุ่มบังคับกล้องนะครับอยู่ด้านหลังนะครับตรงฝั่งขวามือนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น กดบังคับกล้องนะครับ ตอนนี้สัญญาณนะครับผม ตอนนี้สัญญาณ GPS ไม่มีนะครับเพราะเราอยู่มีหลังคาแล้วครับผม โหมดอยู่โหมดหนึ่งนะครับโหมดหนึ่งคือบินแบบไม่มี GPS นะครับ แล้วก็ มี แบตเตอรี่นะครับอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตัวบนน่าจะเป็นตัวรีโมทนะครับโดยด้านล่าง จะเป็นของโดรนนะครับผมจะแจ้งเตือนตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เชื่อมต่อ พร้อมบินนะครับผมให้เราเข้ามาที่เมนูนะครับ Ready นะครับผม Ready นะครับแล้วก็ Calibrate เครื่องนะครับผม การเชื่อมต่อ Calibrate เครื่องก็ ให้เราหมุนนะครับหมุนโดรนสามรอบนะครับ ลักษณะแนวนอนนะครับ หมุนจนกว่าจะดังนะครับรอบแรกมันดังแล้วนะครับรอบสองก็จับตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็หมุน เพื่อปรับสมดุล ของโดรนนะครับผม หมุนจนกว่าจะดังนะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เราได้เชื่อมต่อ โดรนกับ กล้องแล้วก็ รีโมทสมบูรณ์แล้วนะครับผม ก็ต่อไปก็ พร้อมบินนะครับหลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อหมุนเรียบร้อยนะครับสองท่านะครับแล้วก็ go to flight นะครับ พร้อมบินแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปทดสอบการบินกันนะครับว่า บินได้ไกลแค่ไหนแล้วก็ภาพสวยไหมนะครับผมไปชมกันครับ ครับผมสถานที่บินแล้วนะครับ ก็จะอยู่กลางแจ้งนะครับผมแล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นสวนทุเรียนของเรานะครับ ผมที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้เราจะมาโชว์สวนทุเรียนเราด้วยนะครับ ว่าภาพจะสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ดาวเทียมนะครับ ผมขึ้นเจ็ดดวงนะครับ นะครับ แล้วเรารอให้ดาวเทียมขึ้นครบก่อนนะครับ ให้ขึ้นปรับเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสองก่อน โหมดสองพร้อมที่จะบินในระบบ GPS นะครับผม อ่าสำหรับ รีโมทนะครับ รีโมทของอ่านี่มันมันสัญญาณขึ้นแล้วครับว่าสามารถบินได้แล้วนะครับผมดาวเทียมมีเก้าดวงนะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มถ่ายรูป อันนี้จะเป็นปุ่มบันทึกวิดีโอนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่เมมเข้าไปในตัวเครื่องนะ การบันทึกวิดีโอคือจะบันทึกในที่ตัวเครื่องโทรศัพท์เรานะครับ แต่ถ้าเรามี memory ในในโดรนนะครับ ก็จะสามารถบันทึกในโดรนได้นะครับผม ความเร็วก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่านี่ขึ้นสิบดวงนะครับ พร้อมบินนะครับผม ปุ่มนี้เป็นปุ่ม speed นะครับ อันนี้ปุ่มปุ่ม เขาเรียกว่าปุ่มกลับบ้านนะครับ ปุ่มกลับกลับ home นะครับ go to home คือเวลาเรากดปุ่มนี้โดรนจะสามารถกลับมาอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ น่าจะเป็นปุ่มขึ้น auto นะ แล้วเราจะลองบิน auto ดูนะครับ อ่าการทดสอบเครื่องนะครับ ตอนแรก อ่าเรากดปุ่มนะครับ ลงไปตัว V นะครับ อ่าเพื่อทดสอบการบินนะครับผม อันนี้พร้อมบินแล้วนะครับผม อ่าเราจะกดปุ่มด้านล่างนะครับ บิน auto นะครับ ตอนนี้โดรนได้บินนะครับ เรากดปุ่มบิน auto ขึ้นมาแล้วนะครับ โดรนจะบินอยู่ที่ระดับ ประมาณ ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ผมตอนนี้ความสูงที่หนึ่งเมตร H คือหนึ่งนะ H นี่คือความสูงนะครับ D คือคือระยะไกลนะครับผม อ่าตอนนี้บินโดรนบินนิ่งอยู่นะครับ เราจะบังคับให้บินขึ้น สูงขึ้นไปนะครับผม อ่านี่บินสูงขึ้นไปนะครับ อ่าแล้วก็บินไปข้างหน้านะครับ เราจะบินไปข้างหน้า สูงขึ้นไปอ่าตอนนี้ อ่าตอนนี้อยู่ที่ระยะนะครับ ดูที่รีโมทอยู่ที่สิบเจ็ดเมตรนะครับผม แล้วก็ ความสูงอยู่ที่สิบเจ็ดเมตรนะครับ แล้วก็ระยะห่างจากตัวที่ขึ้นบินอยู่ที่เก้าเมตรนะครับผม ดาวเทียมขึ้นสิบห้าดวงนะเยอะมากนะครับผม ดูที่โดรนนะครับ ก็ไม่ไกลมาก ตอนนี้ดูกล้องจากโดรนนะครับ เราจะไม่เห็น ตอนนี้มัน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 ย้อนแสงน่าจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นจอให้ดูทีหลังนะครับผม แล้วเราจะใช้ เราจะบินไปดูสวนทุเรียนเรานะ จะบินต่ำลงมาก่อนนะครับ แล้วก็จะบินไปดู สวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนตอนนี้ก็ปลูกอยู่ทั้งหมด สี่แถวนะครับผมสี่แถวแถว ละหกต้นนะครับผม แล้วผมจะบันทึกวิดีโอนะบันทึกวิดีโอแล้วนะครับ เราจะลองบินสูงขึ้นดูนะครับผม อันนี้บินต่ำลงนะเราจะบินสูงขึ้นไปอีกนะครับ ภาพก็ ถือว่าสวยนะผมว่านะครับแต่ไม่เห็นสวนทุเรียนแล้วนะครับผม เพราะว่ามัน เดี๋ยวผมจะถอยหลังมาเพื่อจะดูสวนทุเรียนนะครับ จะถอยหลังมา แล้วก็ กล้องจะ ให้ต่ำลงนะครับ กล้องมีสองตัวตอนนี้เราอยู่บนหัวพอดีนะครับผมจะอยู่บนหัวผมพอดีนะ ตอนนี้เห็นสวนทุเรียนนะครับผมแล้วเราจะ มาขับมาทางซ้ายนิดหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เห็นสวนทุเรียนแล้วนะครับ เราจะถอยหลังนิดนึงนะครับผม เพราะว่าจริงๆโดรนมันก็หมุนหมุนหมุนนำตัวได้แหละแต่ผมอยากให้ด้านหน้า โดรนไปด้านหน้านะครับ แล้วเราจะลองหมุนหมุนกล้องดูนะ หมุนตัวโดรนนะครับไปทางซ้าย อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับผมมีทุ่งนา ถ้าเราแพนกล้องบ่อยๆมันก็จะกระตุกนะครับ เลยนะ เดี๋ยวเราจะ บินไปประมาณ เดี๋ยวผมจะบินไปข้างหน้านะครับให้อยู่ที่ ระยะดีนะครับผมผมจะบินไปประมาณให้ห่างจาก ตัวเราประมาณหกร้อยเมตรนะครับผม เราเพิ่ม speed ได้นะครับ กด speed โดรน ตอนนี้โดรนก็บินไปอยู่ที่ระยะ สามร้อยเมตรนะครับผมแล้วผมจะเอาแค่หกร้อยเมตรพอนะเพราะว่าน่าจะเป็นระยะที่ ปลอดภัยสุดนะครับผม หกเจ็ดร้อยเมตร อ่าตอนนี้โดรนอยู่ที่เจ็ดร้อยเมตรนะครับผม เจ็ดร้อยเมตรก็ยังบังคับได้ปกตินะ มองเห็นโดรนไหมไม่เห็นเลยนะครับไกลมากอยู่ไกลมากเห็นดำๆเล็กๆนู่นอยู่นู่นนะครับ เล็กๆนะครับ ภาพก็ยังโอเคอยู่นะเราจะ บังคับให้กล้องโดรนหมุนนะครับผมหมุน ภาพก็ยังมาปกติอยู่นะครับ
ไหนบินอยู่ไหนล่ะปัง เมื่อวานนี่นกปากหางมันลงแถวไอ้คางทางหมอเยอะแยะหน้า
อันนี้ยังพับบังคับดีอยู่นะครับผม
หน้าอบตแอง
ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อยู่ห่างจากเราเจ็ดร้อยเมตรนะครับผมแล้วก็ คุณภาพ ของ โดรนก็ยังบังคับได้อยู่นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผม ถึงจะเป็นของก๊อปแต่ถ้าได้ระยะนี้ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวแบตเหลืออยู่สองก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งให้กลับนะครับผมจะ กดปุ่ม go to home นะครับแล้วก็ดูว่ามันจะมาลงที่กล่องกระดาษเราเหมือนเดิมไหมนะครับผมแล้วเราสั่งกลับนะครับ พอเรากดปุ่มสั่งกลับก็จะมีเสียงดังติ๊ดๆนะครับผมแล้วเรารอดูโดรนอ่าโดรนเราบินมานะครับสองดูนะ ตัวดำๆกำลังบินมานะครับดำๆ
ได้ยินเสียงแล้ว
ได้ยินเสียงนะครับมองเห็นดำๆสูงมากนะครับ
แต่ยังไม่เห็นตัว
แทบจะไม่เห็นโดรนเลยนะโน่นโน่นเห็นแล้วนะอยู่ตรงโน้นนะครับเห็นแล้ว เริ่มมาแล้ว
โอ้นี่ไง
ดูนะครับความแม่นยำว่าโดรนจะลงมาตรงกล่องเราไหมนะครับ ใครจะบอกนิดนึงที่ตกใส่หัวนะ ปกติเขาบอกว่ามันจะคาดเคลื่อนประมาณเมตรถึงสองเมตรนะครับผมแล้วเราจะลองดูว่าจะลงตรงกล่องเราไหมถ้าลงตรงกล่องได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ถอยมาแต่มานุตกถึงหัว โดนลงมาแล้วนะครับ นะครับโดรนจะอยู่ห่างจาก จุดเดิมประมาณสามเมตรนะครับผมลงใส่กองดินพอดีนะไม่รู้ใบพัดหักหรือเปล่านะ ไม่น่าหักนะครับ ครับผมสรุปนะครับก็โดรนน่าจะเป็นของก๊อปแหละนะครับผมแต่คุณภาพก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับรับได้นะครับผม คุณภาพกล้อง ก็สวยอยู่นะครับผมว่าสวยอยู่ การลงก็ห่างจากจุดที่ขึ้นไปประมาณสามเมตรนะครับผม ก็แสดงว่าถ้าเราจะบินในที่แคบๆนะครับก็ต้องเผื่อไปด้วยนะครับว่าโดรนมันจะคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับก็ต้องระวังต้นไม้ระวังสายไฟนะครับผมในการขึ้นบินแต่ละครั้งนะครับ แต่ก็สะดวกดีนะครับเวลาบินกลับเองมันกลับเองมันนะครับผม แต่ก็ต้องเผื่อให้มันด้วยนะครับ ก็สำหรับการรีวิวนะครับ โดรนนะครับราคาถูกจากจีนนะครับผม SG เก้าศูนย์หก Pro นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ